สวัสดีครับ คลิปวิดีโอเรื่องการควบคุมแสงอาทิตย์หรือว่า Solar Control นี้นะครับ จัดทำขึ้นเพื่อใช้ประกอบการทบทวนเนื้อหาในรายวิชา Tropical Architecture ครับ เป็นรายวิชาที่อยู่ในหลักสูตร สถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิต คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และศิลปกรรมสร้างสรรค์มทรอีสานครับ โดยมีผมอาจารย์พงศักดิ์ลอยฟ้าเป็นผู้นำเสนอครับ ก่อนอื่นเราคงต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับแสงอาทิตย์โดยรวมกันสั้นๆนิดนึงนะครับ ถ้าเราอยู่ในอาคารนะครับ หรือว่านี่คือกรอบอาคารเนี่ย เราจะพบว่าแสงอาทิตย์ก็จะกระทบกับทั้งระนาบด้านบนก็คือระนาบหลังคานะครับ แล้วก็ระนาบด้านข้างนะครับ ทั้ง 4 ด้านนะครับ ซึ่งก็คือระนาบของผนังนะครับ ซึ่งจากลักษณะของแสงอาทิตย์ที่กระทำกับอาคารเนี่ย ก็จะพบว่าแสงอาทิตย์ที่กระทบกับหลังคาเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ได้รับความร้อนค่อนข้างยาวนานครับ แล้วก็พบว่าระนาบหลังคาจะได้รับความร้อนมากกว่าระนาบของผนังเนี่ยถึง 2 เท่าด้วยกันนะครับ เนื่องจากว่าระนาบผนังอาจจะได้รับความร้อนในช่วงเวลาที่แตกต่างกันไปในตลอดวันนะครับ แต่ว่าหลังคาจะได้รับความร้อนทั้งวันนะครับ เพราะฉะนั้นการควบคุมแสงอาทิตย์จึงเป็นเรื่องสำคัญครับ โดยเฉพาะการควบคุมแสงอาทิตย์ไม่ให้กระทบกับระนาบผนังนะครับ รวมถึงช่องเปิดนะครับ ซึ่งเราจะสามารถควบคุมได้ง่ายกว่าการควบคุมแสงอาทิตย์ที่กระทำกับระนาบหลังคาซึ่งอยู่ด้านบนนะครับ มีหลายวิธีเลยครับที่เราจะสามารถควบคุมแสงอาทิตย์ได้นะครับ อย่างเช่น การใช้ต้นไม้ครับ ซึ่งวิธีน่าจะเป็นวิธีพื้นฐานเลยที่เรานึกออกนะครับ เวลาที่เราพูดถึงการป้องกันแดดนะครับ หรือการควบคุมแสงแดดนะครับ ซึ่งการใช้ต้นไม้ก็จะเป็นหนึ่งในวิธีการที่เราช่วยให้เงาของต้นไม้ครับ ช่วยบังแดดให้กับอาคารนะครับ ถ้าเราเลือกต้นไม้ที่เหมาะสมรวมถึงมีขนาดอาคารที่สัมพันธ์กันนะครับ ก็จะพบว่าต้นไม้ทำหน้าที่เป็นเหมือนหลังคาผืนใหญ่ให้กับตัวอาคารอีกทีหนึ่งนะครับ ยิ่งถ้าหากเรามีหลักในการวางตำแหน่งต้นไม้ แล้วก็เลือกตำแหน่งต้นไม้ที่ดีนะครับ เราอาจจะทำให้ต้นไม้นั้นช่วยบังเงาให้กับอาคารได้ในช่วงเวลาที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นในภาพเป็นตัวอย่างที่เป็นการจำลองครับว่าถ้าเราวางต้นไม้ในตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ แล้วเงาที่เกิดขึ้นจะสัมพันธ์กับพื้นที่ที่เราต้องการให้เกิดเงาหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นเราต้องการให้พื้นที่ด้านหน้าของอาคารนี้มีร่มเงาในตอนเช้านะครับ ต้นไม้ที่เราควรจะวางก็ควรจะอยู่ในทิศตะวันออก หรือว่าเยื้องมาทางทิศตะวันออกนะครับ เพื่อให้เวลาเช้า เงาที่เกิดขึ้นหลังจากที่แดดปะทะกับต้นไม้มันตกอยู่ด้านหน้าอาคารพอดีนะครับ หรือถ้าเราอยากให้เกิดร่มเงากับด้านหน้าอาคารในช่วงบ่าย นะครับ ก็หมายความว่าเราก็ควรจะมีต้นไม้ทางทิศตะวันตก หรือเยื้องไปทางทิศตะวันตก นะครับ เพื่อให้เงาที่เกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ส่องมาทางทิศตะวันตก แล้วปะทะต้นไม้นะครับ เกิดเงาที่ด้านหน้าอาคาร พอดีเช่นเดียวกัน นะครับ ซึ่งตำแหน่งเหล่านี้ครับเป็นตำแหน่งที่ต้องมีการวางแผนแล้วก็ออกแบบไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ต้นไม้นอกจากจะช่วยให้เกิดร่มเงาที่ดีกับ กรอบอาคารได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระนาบผนังหรือว่าหลังคาก็ตามเนี่ย ต้นไม้ก็ยังให้ประโยชน์อื่นๆอีกนะครับ เช่นให้ออกซิเจนนะครับ ให้ความสดชื่น ให้ความชุ่มชื้น รวมถึง ให้บรรยากาศที่ดีเวลาที่เรามองออกไปด้วยนะครับ นอกจากต้นไม้แล้วนะครับ การเลือกรูปแบบหรือว่ารูปทรงของหลังคา ก็มีผลต่อการควบคุมความร้อนจากดวงอาทิตย์เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่น ลักษณะหลังคาที่เป็น ลักษณะหลังคาจั่ว อย่างตัวอย่างในภาพนะครับ ก็จะพบว่า บางช่วงเวลา ด้านหนึ่งของจั่วอาจจะได้รับความร้อนหรือว่าแดดโดยตรง แต่เมื่อช่วงเวลาผ่านไปตำแหน่งของดวงอาทิตย์เปลี่ยนไป ก็อาจจะเป็นหลังคาอีกด้านหนึ่งที่ได้รับความร้อนมากกว่าอีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้ก็จะส่งผลให้ ระนาบหลังคาไม่ได้รับความร้อน เป็นผืนใหญ่ ทั้งวันนะครับ ซึ่งอาจจะต่างจากหลังคาแบนนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นเวลาเช้าหรือเวลาบ่ายก็ได้รับความร้อนไม่ต่างกัน นะครับ รวมถึงในปัจจุบันอาจจะมีการออกแบบหลังคาให้สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ บางเวลาอาจจะเปิด บางเวลาอาจจะปิดให้สัมพันธ์กับ แสงแดด หรือความร้อนที่เราต้องการได้รับนะครับ โดยอาศัยระบบกลไก ช่วยให้เกิดการปิดเปิดได้อย่างยืดหยุ่น นะครับ นอกจากนี้แล้วอาคารข้างเคียงครับ ก็อาจจะมีผลต่อการควบคุมแสงแดดให้กับอาคารของเราเช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีที่อาคารข้างเคียงอยู่ในตำแหน่งที่ เป็นตำแหน่งของพระอาทิตย์ส่องพอดี อย่างเช่น อยู่ในทางทิศตะวันออก หรือว่าทิศตะวันตกของอาคารเรา และมีความสูงมากกว่าอาคารเรานะครับ อาคารเหล่านั้นก็อาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ช่วยทำให้เกิดร่มเงากับอาคารเราได้เช่นเดียวกัน นะครับ การเลือกวัสดุหรือเลือกสีของหลังคาก็เป็นหนึ่งในวิธีการควบคุมความร้อนจากแสงแดดเช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างในภาพครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกวัสดุที่มีสีอ่อน นะครับ ก็จะเป็นวัสดุที่ ช่วยให้เกิดการสะท้อนหรือว่ารีเฟล็กความร้อนออกไปได้ค่อนข้างมาก เมื่อเทียบกับวัสดุที่มีสีเข้ม นะครับ ซึ่งเราก็น่าจะพอทราบอยู่ว่าวัสดุที่มีสีเข้มเนี่ยมัน มีคุณสมบัติในการดูดซับความร้อนได้ดีมากนะครับ ต่างกับวัสดุที่มีสีอ่อนที่มันจะช่วยสะท้อนได้ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นสีและวัสดุก็เป็นหนึ่งในตัวแปรที่เราต้องพิจารณานะครับ ถ้าเราต้องการจะควบคุมความร้อนจากแสงแดด นะครับ นอกจากนี้ครับส่วนประกอบของอาคารก็ ยังช่วยให้เกิดการกันแดดหรือว่าควบคุมความร้อนได้เช่นกันนะครับ เช่นชายคานะครับ ถ้าเรายื่นชายคา รอบๆตัว อาคารออกไปอย่างเหมาะสม ก็อาจจะช่วยให้สามารถกันแดดให้กับผนังหรือว่ากรอบอาคารด้านล่างได้ทั้งหมด นะครับ หรือว่าเราอาจจะใช้การยื่นส่วนประกอบอื่นของ อาคารอย่างเช่นระเบียงนะครับ กันสาดหรือว่าครีบฟินกันแดดต่างๆ องค์ประกอบเหล่านี้ครับก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับในการช่วยควบคุมหรือว่าป้องกันแดด นะครับ อย่างเช่นในภาพเนี่ยก็มีทั้งการยื่น ระเบียงออกไปนะครับ หรือว่าการยื่นกันสาดออกไป ซึ่งก็สามารถออกแบบได้ในหลาย ๆ ลักษณะนะครับ ซึ่งส่วนประกอบเหล่านี้ครับเป็นส่วนประกอบที่ค่อนข้างจำเป็นนะครับ ถ้าเราต้องการจะลดความร้อนไม่ให้เข้ามาสู่กรอบอาคารด้านล่างนะครับ ลักษณะการออกแบบ กันสาดหรือว่า อุปกรณ์กันแดดนะครับ เราสามารถออกแบบได้ทั้งการกันแดดแบบ 100% หรือว่าการกันแดดบางส่วนก็ได้นะครับ ซึ่งนอกจากประโยชน์ของมันแล้ว มันก็มีประโยชน์หรือว่ามีเอฟเฟกต์ในแง่ของ การสร้างบรรยากาศให้กับ space ด้านล่างด้วยนะครับ ในกรณีที่เราอาจจะมีพื้นที่ไม่มากนะครับ ที่เราจะยื่นกันสาดหรือว่าอุปกรณ์กันแดดออกไปยาวๆนะครับ การใช้แผงกันแดดภายนอกอาคารก็เป็นหนึ่งในส่วนประกอบอาคารที่เราสามารถช่วยในการลดความร้อนได้นะครับ อย่างเช่นในภาพก็จะเป็นลักษณะเหมือนแผงกันแดดที่ ใช้ความถี่ของตัวแผงกันแดดเรียงลงมาในแนวตั้งเลยนะครับ ก็จะช่วยกันแดดได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่แพ้กับแผงกันแดดที่มีการยื่นออกมายาวๆนะครับ ตัวแผงกันแดดสามารถเป็นอุปกรณ์กันแดดที่ช่วยสร้างภาพลักษณ์อาคารได้ด้วยครับ นอกจากประโยชน์ใช้สอยแล้วมันยังมี การออกแบบที่ สวยงามนะครับ เราสามารถออกแบบให้น่าสนใจได้นะครับ ส่วนใครที่ เลือกใช้การกันแดดด้วยมู่ลี่หรือว่าม่านนะครับ ซึ่งติดตั้งอยู่ภายในอาคารเนี่ยลักษณะอุปกรณ์กันแดดแบบนี้อาจจะไม่ได้ช่วยกันความร้อนนะครับ เนื่องจากว่าความร้อนมันสามารถทะลุ ตัวบานหรือว่าช่องเปิดเข้ามาในอาคารเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาจจะมีประสิทธิภาพน้อยกว่าการออกแบบเป็นแผงกันแดดภายนอกอาคาร นะครับ นอกจากการมีแผงกันแดดที่ช่วยป้องกันแดดให้กับกรอบอาคารด้านข้างคือผนังแล้วนะครับ ก็อาจจะมีลักษณะของแผงกันแดดที่ช่วยกันแดดให้กับกรอบอาคารด้านบนได้ด้วยครับ เช่น แผงกันแดดที่คลุมอยู่เหนือหลังคา นะครับ ลักษณะแบบนี้ก็สามารถออกแบบ ให้น่าสนใจได้เช่นเดียวกัน แผงกันแดดด้านบนนอกจากจะเป็น แผงกันแดดแล้วอาจจะทำหน้าที่ในการผลิต พลังงานไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราออกแบบแผงกันแดดให้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมเราจะพบว่าเราสามารถควบคุมความร้อนจากแสงอาทิตย์ได้หลากหลายวิธีการเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้ต้นไม้นะครับ ซึ่งจะต้องมีการวางแผนตั้งแต่เราเริ่มวาง layout ของอาคารนะครับ หรือว่าการใช้องค์ประกอบของตัวอาคารเองครับช่วยในการกันแดดนะครับ เช่นการใช้ชายคานะครับ การใช้แผงบังแดดนอกอาคารนะครับ การใช้ระเบียงกันสาดครีบฟินกันแดดต่างๆนะครับ รวมถึงการเลือกรูปแบบของรูปทรงหลังคา และก็การเลือกวัสดุและสีของหลังคาก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยถ้าอาคารที่เราจะออกแบบมีอาคารข้างเคียงที่สามารถ เกิดประโยชน์ในแง่ของการบังแดดให้กับเราได้ ก็เป็นหนึ่งใน การควบคุมแสงแดดที่จะเข้าสู่อาคารเราเช่นเดียวกันครับ ก็คิดว่าในหลากหลายวิธีการเหล่านี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้ลองเลือกวิธีการที่เหมาะสมไปใช้ในการควบคุมแสงอาทิตย์กันนะครับ